สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับดิฉันดารวรรณงามศรีโรจนกุลนะคะ วันนี้ถึงราศีกรกฎแล้วนะคะ ซึ่งเป็นราศีที่ น่าสนใจนะคะ ซึ่งวันนี้ดวงดาวนะคะของดาวประจำตัวของคนลัคนาราศีกรกฎ ได้เรียกว่าเป็นองค์เกณฑ์ด้วยนะคะ ในจุดดาวพระจันทร์นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้พยากรณ์นะคะ ในวันที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ จันทรคติการตรงกับวันพุธแรม 10 ค่ำนะคะ เดือนอ้ายปีฉลู ตรีศกจุลศักราช 1383 นะคะ ดวงดาวในวันนี้นะคะ เรามาดูกันที่ดาวพระจันทร์ เป็นดาวประจำตัวของคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ อยู่ที่ราศีตุลนะคะ มาตรฐานตรงนี้นะคะ เป็น <coughs> จุลจักรนะคะ แล้วก็ได้ องค์เกณฑ์ในราศีอัมพุนะคะ แล้วก็ได้ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ภพพันธุนะคะ พันธุก็หมายถึงว่าช่วงนี้นะคะ ตัวท่านนะคะก็จะอยู่กับคนในครอบครัววงศาคณาญาตินะคะ หรืออยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่นะคะ หรือได้ลาภนะคะ ได้เงินจากคนใกล้ชิด คนภายในบ้านนะคะ ดี ส่วนใครที่ในช่วงจังหวะนี้กำลังจะเลือกซื้อบ้านซื้อรถนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยอยู่ในจุดได้องค์เกณฑ์ในภพพันธุนะคะ ก็ให้คุณ นะคะ แต่เรามาดูนะคะ ดาวขณะนี้นะคะ ที่เป็นพินทุบาทก็มีเหมือนกันนะคะ เรียกว่าเป็นพินทุบาทวันเกิดนะคะ มีอยู่2องค์ นะคะ ในเรื่องเป็นพินทุบาทวันเกิดก็คือมีดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์ เดี๋ยวเรามาดูดาวพระอังคารในขณะนี้ก่อนเลยนะคะ ดาวพระอังคารขณะนี้เนี่ยอยู่ที่ราศีพิจิกเป็นภพที่5นะคะ ภพที่5ของลัคนาเรียกว่าภพปุตตะบุตรบริวารการลงทุนการริเริ่มการทำอะไรใหม่ๆนะคะ ลูกน้อง นะคะ หรือผู้ด้อย เขาเรียกว่าคนที่ด้อยกว่าเรานะคะ หรือคนที่อายุน้อยกว่า นะคะเป็นเกษตรนะคะ เอาเป็นเกษตรมาตรฐานดีนะคะ ลูกน้องบุตรบริวารอาจจะมีความเข้มแข็งความขยันกระตือรือร้นช่วยเหลือนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาลูกน้องนะคะ คอย เป็น แรงให้เรานะคะ แต่ต้องระมัดระวังเนื่องจาก อังคารเป็น5แก่ลัคนาเขาเรียกว่าเป็น พินทุบาทวันเกิดสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารต้องระมัดระวังนะคะลูกน้องอาจจะทำความเดือดร้อนความเสียหายหรืออาจจะทะเลาะเบาะแว้งกับบุตรบริวารของท่านได้อังคารเป็นดาวแห่งความมีโทสะอารมณ์ร้อนนะคะไม่รอบคอบนะคะหรือในช่วงนี้ คนลัคนาราศีกรกฎจะลงทุนทำอะไรนะคะไม่ว่าจะเล่นหุ้นลงทุนต่างๆต้องมีความรอบคอบเป็นพิเศษเนื่องจากพระอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งธรรมไปก่อนคิดแล้วมาแก้ไขปัญหาภายหลังฉะนั้นก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้นะคะ รวิภูมิทั้งโสราปัญจแก่ลัคนาพุธ9นะคะจันทร์กับชีวาเป็น8ศุกร์7อาจารย์เจ้าว่ารอนิรันดร์นะคะดาวอังคารก็คือภูมิมะนะคะอยู่ในภพที่5นะคะปัญจนะคะแก่ลัคนานะคะฉะนั้นเนี่ย เป็นเกษตรก็สุดท้ายก็แก้ไขผ่านไปได้นะคะระงับอารมณ์ร้อนกับบุตรบริวารของท่านด้วยนะคะบางท่านในช่วงนี้บุตรบริวารลูกน้องนะคะอาจจะดื้อรั้นสักหน่อยนะคะดาวอังคารนี่เป็นเทพแห่งสงครามนะคะก็ต้องระมัดระวังให้ดีอารมณ์เย็นหน่อยนะคะหรืออาจจะทำความเดือดร้อนให้ท่านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวอังคารเนี่ยจะเป็น5แก่ลัคนาสำหรับผู้เกิดวันอังคารนะคะ 100% แต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้เกิดวันอังคารเราก็ทายตามความหมายของดวงดาวนะคะก็คือดาวอังคารเป็นความใจร้อนโทสะต่างๆความไม่รอบคอบต่างๆนะคะการ กดเรียกว่าการใช้กำลังนะคะเพราะฉะนั้น ผู้ที่ไม่ได้เกิดวันอังคารก็มีผลด้วยเช่นกันนะคะการจะเสี่ยงจะลงทุนทำอะไรคิดให้ดีคิดให้รอบคอบ อีกองค์หนึ่งนะคะเดี๋ยว อีกองค์หนึ่งคือดาวพระศุกร์แต่ว่า อังคารจะอยู่ที่ราศีพิจิกไปจนถึงวันที่ 16 มกราคม 2565 ถึงปีหน้านะคะอังคารก็จะยกเข้าภพอริ นะคะแล้วขณะณเวลานั้นค่อยมาว่ากันอีกทีนะคะ ก็จะออกจากการเป็นพินทุบาทในภพที่5นะคะ เรามาดูดาวพระศุกร์พระศุกร์ขณะนี้นะคะโคจรอยู่ที่ราศีมังกรเป็นภพปัตตนินะคะผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะศุกร์7อาจารย์เจ้าว่ารอนิรันดร์ในเรื่องอะไรในเรื่องความรักความสุข นะคะต้องระมัดระวังให้ดีนะคะแล้วก็วันนี้ด้วยซึ่ง เหตุเกิดกับดาวพระศุกร์ก็คือวันนี้เนี่ยพระศุกร์โคจรไม่ปกติก็คือโคจรพักนะคะ ถอยหลังนะคะพระศุกร์นะคะ เริ่มถอยหลังตั้งแต่วันนี้นะคะวันที่ 29 ธันวาคมนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องความรักความสุขมีปัญหาในเรื่องคู่ครองนะคะคู่หุ้นส่วนมีปัญหา เนื่องจากพระศุกร์เนี่ยโคจรพักที่ภพปัตตนิ ปัตตนิคู่ครองคู่สวนคู่ร่วมงานคู่ค้าคู่สัญญานะคะอาจจะทำให้ท่านเกิดปัญหานะคะขึ้นได้นะคะโดยเฉพาะพระศุกร์ก็ร่วมกับพระเสาร์ด้วยนะคะเรียกว่าเป็นคู่เสี้ยนศัตรูเป็นคู่หวานอมขมกลืนนะคะอาจจะมีปัญหากับคู่ครองคู่หุ้นส่วนในช่วงนี้พระศุกร์ยังมาจากสองเจ้าเรือนก็คือเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนพันธุนะคะลาภะนะคะถอยหลังในช่วงนี้ร่วมหุ้นลงทุนกับคู่ครองคู่หุ้นส่วนรับผลรายได้ก็ต้องระมัดระวังดูให้ดีนะคะพันธุก็เช่นกันนะคะไปอยู่ที่ภพปัตตนิแต่โคจรพักถอยหลังนะคะในเรื่องครอบครัวในครอบครัวบ้านรถอาจจะมีปัญหานะคะหรือลงทุนร่วมหุ้นหรือทำอะไรกับคนในครอบครัวนะคะหลังจากวันที่ 29 แล้วอาจจะมีความชะลอตัวล่าช้าเกิดปัญหาขึ้นก็ได้ นะคะ และดาวพระศุกร์เองเนี่ยนะคะนอกจากจะพัก องศาก็คือพักอยู่ในราศีแล้ว จะพักราศีนะคะข้ามมาที่ราศีธนูนะคะในวันที่ 19 มกราคมนะคะไปอยู่ที่ภพอรินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องรับผลรายได้ในวันที่ 19 มกราคมเป็นต้นไปนะคะรับผลของท่านอาจจะต้องนำไปใช้จ่ายนะคะอาจจะต้องต่อสู้เหน็ดเหนื่อยดิ้นรนเนื่องจากพระศุกร์เนี่ยอยู่ที่ราศีธนูเนี่ยมาตรฐานเป็นมหาจักร นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนะคะช่างผัดผลหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าท่านจะสำเร็จในเรื่องการหาลาภหาผลท่านต้องเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ดิ้นรน นะคะโดยเฉพาะพระศุกร์เนี่ยพักถอยหลังนะคะการเงินรับผลรายได้ก็ล่าช้า นะในเรื่องคนในครอบครัวก็อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งก็ให้เรามาระวังด้วยเพราะว่าดาวพระศุกร์เองมาจากเจ้าเรือนพันธุอาจจะมีซ่อมบ้านซ่อมรถอะไรต่างๆในช่วงเดือนมกราคมนี้ นะคะ พระศุกร์อยู่ในราศีธาตุไฟด้วยนะคะต้องเหน็ดเหนื่อยต่อสู้นะคะแต่สุดท้ายประสบความสำเร็จ พระศุกร์จะดับด้วยนะคะพระศุกร์เนี่ยจะดับ นะคะในช่วง 15 มกราคมแล้วก็พระศุกร์จะเดินหน้านะคะในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะคะเดินหน้าที่ราศีธนู นะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะยกเข้าที่ ราศีมังกรนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วง เดือนกุมภาพันธ์นะคะ วันที่นะคะ พระศุกร์นะคะพระศุกร์จะยกเข้าที่ราศีมังกรอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะคะอันนี้เป็นการโคจรของดาวพระศุกร์นะคะซึ่ง เป็นดาวเกี่ยวกับพันธุและลาภผลรายได้นะคะแล้วก็คู่ครองคู่สนคู่ร่วมงานด้วยเนื่องจาก โคจรวิปริตที่ภพปัตตนินั่นเอง นะคะยังร่วมราศีกับพระเสาร์เดี๋ยวเรามาดูดาวพระเสาร์กันก่อนแล้วกันนะคะเมื่อกี้เราผ่านดาวจันทร์ดาวพระอังคารนะคะแล้วก็มาดาวพระศุกร์นะคะซึ่งดาวพระเสาร์นะคะอยู่ที่ราศีมังกรมาแล้วตั้งแต่ปี 2000 ปีประมาณปีหนึ่งมาละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาทนะคะ เสาเพ่งเล็งรักแล้วอสุรานะคะภูมิเมนอสุราว่าไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นพินทุบาทในเรื่องใดนะคะเป็นเรื่องคู่ครองคู่ส่วนคู่ร่วมงานคู่ค้าคู่สัญญาแต่ในจุดที่ดีก็คือเป็นเกษตร นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นเกษตรก็คือความมั่นคงเพราะฉะนั้นท่านที่ยังไม่มีคู่ก็จะได้คู่นะคะเป็นคนที่มี อายุมากกว่าเป็นแบบดาวพระเสาร์เป็นคนเก่าคนแก่เป็นคนโบราณนะคะเป็นคนที่มีความคิดอนุรักษ์นิยมนะคะเป็นเศรษฐีที่ดินนะคะเป็นคนมีอำนาจนะคะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้เจอกันมานานอาจจะมีผ่านการหย่าร้างมีเจ้าของมาแล้วหรือผ่าน ชีวิตมามากนะคะด้วยความเป็นดาวพระเสาร์นะเป็นคนเก่าๆถ้าสังเกตให้ดีหรือเป็นคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอาจจะได้คู่นะคะเข้ามานะคะชอบพอกันแต่ต้องระมัดระวังในเมื่อจุดนี้เนี่ยเป็นจุดพินทุบาทดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความเครียดสะสมวิตกจริตคิดมากคิดเยอะเลือกมากนะคะจุกจิกระแวงเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะแตกคอกันได้ในเรื่องต่างๆเหล่านี้คนลัคนาราศีกรกฎที่มีคู่คบกันมานานต้องระมัดระวัง นะคะเพราะว่าดาวพระเสาร์ เป็นเรื่องที่สะสมกันมานานนะคะระวังจะแตกคอกันด้วยนะคะส่วนท่านที่ไม่มีคู่นะท่านที่มีคู่แล้วก็ต้องระวังท่านที่ไม่มีคู่อาจจะมีปัญหากับคู่ค้าคู่สัญญาลูกค้าใครก็ตามที่ทำงานร่วมกับเรานะคะคู่ค้าคู่สัญญาลูกค้าของท่านเป็นคนเก่าๆคนแก่ๆหรือลูกค้าประจำที่ทำกิจการค้าร่วมกันมานานต้องระมัดระวังนะคะท่านจะได้ผลประโยชน์จากคนเหล่านี้แต่สุดท้ายอาจจะต้องมาแตกคอกันภายหลังด้วยเรื่องจุกจิกเรื่องเก่าๆคิดมากระแวงนะคะเพราะฉะนั้น ให้ท่านระมัดระวังให้ดีเพราะเป็นจุดพินทุบาทด้วยแล้วก็ขณะนี้เนี่ยก็ร่วมกับพระศุกร์ด้วยนะคะอาจจะแตกคอกันในเรื่องลาภผลรายได้นะคะในช่วงนี้อ้าวพระเสาร์จะอยู่ที่ภพปัตตนีไปจนถึงวันที่นะคะ1 มีนาคม 2566 ก็2 ปีครึ่งนะคะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยในเรื่องคู่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเราก็ต้องบอกไปตามภพเรือนของดวงดาวนะคะหลังจากนั้นเนี่ยพระเสาร์ก็ไปตกภพมรณะอีก2 ปีครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ส่วนคู่สัญญาคู่ค้าคู่ร่วมงานคู่ครองไปตกภพมรณะ อีก2 ปีครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องใส่ใจกันให้มากนะคะในช่วงนี้ที่เป็นจุดพินทุบาทแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงจุดมรณะ นะคะอ่ะเราก็ค่อยมาว่ากันอีกทีก็ขอให้คนลัคนากรกฎชาวกรกฎนะคะใจอกใจเย็นกับในเรื่องคู่นะคะในช่วงนี้อาจจะใจร้อนอาจจะเครียดวิตกกังวลอาจจะทะเลาะกันบ่อยในช่วงนี้ก็ระมัดระวัง เอาเราผ่านไปที่ดาวพระเสาร์นะคะเราไปดูดาวองค์ใหญ่ก่อนที่เราจะพูดถึงดาวพระพุธนะคะเราไปดู ดาวพระพฤหัสบดีนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยเป็นจุดเขาเรียกว่าอยู่ที่ราศีกุมเป็นภพมรณะของคนลัคนาราศีกรกฎเพราะฉะนั้นดาวพระพฤหัสมาจาก2เจ้าเรือนนะคะก็คือเจ้าเรือนอรินะคะและอีกหนึ่งเจ้าเรือนก็คือเจ้าเรือนสุภะไปตกมรณะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อริไปมรณะต้องระมัดระวังในเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บหนี้สินการแก้ไขปัญหาต่างๆหรือแม้กระทั่งศัตรูคู่แข่งนะคะ อาจจะทำให้ท่านเนี่ยเกิดความเสียหายขึ้นได้หรือกรกฎหลายๆท่านบางท่านก็ป่วยนะคะบางท่านเนี่ยเป็นเกี่ยวกับ หลอดเลือดเส้นเลือดหัวใจ นะคะการระบบการเดินระบบหายใจด้วยนะคะระบบเลือดด้วยนะคะเพราะดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยก็หมายถึงเกี่ยวกับระบบหัวใจเส้นเลือดหัวใจ นะคะต่างๆเหล่านี้ต้องดูแลให้ดีนะคะพฤหัสตกมรณะนะคะบางท่านอาจจะมีการรักษานะคะเกี่ยวกับแพทย์ทางเลือกแพทย์วิถีธรรมชาตินะคะหรือ อาจจะต้อง ไปเดินทางไปรักษากับหมอต่างประเทศด้วยก็ได้ นะคะในช่วงนี้ท่านต้องระมัดระวังใช้สติให้ดีนะคะเนื่องจากดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวแห่งสติปัญญาในตกพระมรณะเนี่ยบางท่านเนี่ยอาจจะ คิดผิดก็ได้ในช่วงนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องระมัดระวังมีความรอบคอบนะคะบางท่าน อาจจะเข้าทางธรรมมากหน่อยในช่วงนี้นะคะอาจจะมีการไปวัดนะคะหรืออาจจะ มีการปฏิบัติธรรมในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะที่พฤหัสตกมรณะสุภะไปมรณะนะคะบางท่านเนี่ย ต้องระมัดระวังในเรื่องญาติผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เกิดความเจ็บป่วยเกิดขึ้นภายในบ้านด้วยวิถีชีวิตของท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการต้องโยกย้ายเดินทางไกลในช่วงนี้นะคะ ท่านที่ทำงานประจำคนลัคนาราศีกรกฎต้องระมัดระวังระวังจะมีปัญหากับเจ้านายผู้ใหญ่ ในช่วงนี้นะคะในทางแก้เคล็ดก็คือ ไม่ควรจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายผู้ใหญ่ที่มีผลนะคะในเรื่องของเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการงานของเรานะคะเพราะท่านอาจจะโดนเพ่งเล็งได้นะคะหรือท่านทำงานมากแต่ผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นความดีท่านในช่วงนี้ นะคะอ้าวเรามาดูนะคะว่าเมื่อไหร่นะคะที่ลัคนากรกฎนะคะจะเป็นจุดที่ดีขึ้นนะดาวพระพฤหัสบดีจะยกเข้าที่ราศีมีนนะคะในวันที่ 8 เมษายน 2565 เป็นจุดที่ดีมากนะคะเนื่องจากพระพฤหัสบดีเป็นเกษตรที่ภพสุภะแล้วเขาเรียกว่าได้เกณฑ์ที่ดีก็คือเป็นธรรมะเกณฑ์นะสุภะสุภะเป็นเกษตรวิถีชีวิตคลองชีวิตนะคะ การเรียนการศึกษาผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน ช่วยเหลือนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะได้ทำงานเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแล้วประสบความสำเร็จได้รับเกียรติได้รับชื่อเสียง นะคะสุภะเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะชีวิตมีความร่มเย็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตของท่านจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมากแล้วก็อีกหลายปีเลยทีเดียวนะคะเนื่องจากพระพฤหัสบดีเป็นเก้าแก่ลัคนา นะคะแล้วพระพฤหัสบดีเนี่ยจะย้าย ไปที่ภพที่10ก็ยังดีภพที่11ก็ยังดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอีก3ปีนะคะหลังจากนี้ปี 2565 วิถีชีวิตของท่านดาวคุมโทษคุมภัยดาวใหญ่ที่คุ้มชะตานะคะจะให้คุณท่านไปถึง3ปีนะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ให้ท่านอดทน นี่ก็ปลายธันวาแล้วนะคะอีกแค่3เดือนเท่านั้นมกราคมกุมภามีนา นะคะก็ต้องแสดงความยินดีกับคนลัคนาราศีกรกฎด้วยนะคะด้วยดาวใหญ่ให้อิทธิพลมากในปีหน้า นะคะ เรามาดูนะคะ ดาวบาปเคราะห์นะคะก็คือดาวพระมฤตยูนะพระมฤตยูนะคะในขณะนี้นะคะอยู่ที่ราศีเมษเป็นภพกัมมะของคนลัคนาราศีกรกฎมาแล้วตั้งแต่มีนา59นะคะก็หลายปีผ่านมานะสิ่งที่กรกฎเจอในเรื่องงานบางท่านทำงานประจำก็มีการเปลี่ยนงานบางท่าน อาจจะมาทำงานเกี่ยวข้องกับวงการโหราศาสตร์บางท่านทำงานเกี่ยวกับนวัตกรรม นะบางท่านเกี่ยวกับทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานอยู่ตลอดเวลาบางท่านเนี่ยอาจจะต้อง มีการปรับปรุงเรื่องงานให้เปลี่ยนไปจากเดิม นะคะซึ่งเป็นจุดที่กรกฎมีการเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะ มฤตยูจะอยู่ในภพกัมมะของท่านไปจนถึงวันที่ 8 กรกฎาคม 2565 แล้วก็มฤตยูจะยกเข้าที่ภพลาภะ ราศีพฤษภในจังหวะนั้นนะคะพฤหัสบดีเองก็เป็นเกษตรที่ภพสุภะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมีโอกาสนะคะได้ลาภผลเงินทองรายได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเนื่องจาก ดาวใดอยู่ในภพลาภะนี่ให้คุณนะคะให้คุณในเรื่องใดคนช่วยเหลือสนับสนุนลาภผลรายได้นะสิ่งที่ได้มาโดยง่ายโชคลาภ อยู่ถึง7ปีมฤตยูมีบ้านมีเจ้าบ้านอยู่ที่ราศีกุมมาจากภพมรณะเพราะฉะนั้นท่านอาจจะได้ลาภมาจากที่ไกลนะโชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอาจจะได้ เงินมาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศบางท่านเนี่ยเปลี่ยนวิถีการทำมาหากินนะคะอาจจะไปเล่นหุ้นบิตคอยน์ทำอะไรเกี่ยวกับ ทางอินเทอร์เน็ตออนไลน์ประสบความสำเร็จนะคะมีโอกาสมีโชคดีนะคะ มฤตยูก็จะอยู่ไปถึงปี 2572 มีการใช้จ่ายมากด้วยนะคะได้มามากก็จ่ายมากนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะแต่3ปีแรกที่ดาวพระพฤหัสให้คุณและพระมฤตยูอยู่ในภพลาภะนะคะแน่นอนได้ว่าชีวิตของท่านจะดีขึ้นเป็นอย่างมากนะวิถีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะประกอบกับดาวพระราหูนะคะพระราหูเองเนี่ยขณะนี้ที่อยู่ภพลาภะจะสังเกตได้ว่าร่วมราศีกับดาวพระเกตนะพระราหูมาจากภพมรณะมรณะไปลาภะนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านเจอในปีที่ผ่านมานะคะท่านได้ร่วมงานกับคนที่เป็นพระราหูนะคะหรืออาจจะได้ลาภได้ผลได้มีผู้อิทธิพลนะคะมาช่วย support สนับสนุนท่านนะคะบางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับหวยหุ้นเกี่ยวกับ งานบันเทิงงานเกี่ยวกับแสงสีนะคะงานเกี่ยวกับ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับพระราหูเนี่ยให้คุณบางท่านเนี่ยอาจจะ ทำเกี่ยวกับพยากรณ์ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ดีนะคะแม้ว่าพระราหูจะเป็นนิจแต่พระราหูนั้นมีกำลังมากนะคะดาวใดอยู่ในภพลาภะอย่างที่บอกนะคะ ให้คุณ นะคะแต่ก็ต้องระวังก็ใช้จ่ายเยอะเช่นกันเพราะพระราหูมาจากเจ้าเรือนมรณะและพระราหูเองนะคะเปรียบได้กับหม้อด้วงสัตวานะคะอยู่ในพฤกษาชะตาเป็นหม้อด้วงสัตวาเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่พระราหูโคจรไปในภพใดเรือนใดก็จะกัดกินภพเรือนนั้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยได้เงินจากผู้มีอิทธิพลช่วยเหลือ แต่ท่านก็มีรายจ่ายแบบไม่คาดคิดด้วยเช่นกัน และขณะนี้เองนะคะร่วมกับพระเกศนะคะเรียกว่าราหูต่อตัวราหูเต็มตัว หรือถ้าอาจารย์พิญโยบอกราหูจักรพรรดิเสริมกำลังให้พระราหูมีความโดดเด่นแล้วก็มีพลังมากเป็นพิเศษ นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะท่านจะยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับในเรื่องการติดต่อในเรื่องรับผลรายได้ บางท่านนี่ได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีอาจารย์บางท่านนะคะกำลังถามนะว่า จะได้โชคลาภไหมนะคะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภนะคะสูงนะคะเพราะพระเกศอยู่ที่ภพลาภะแล้วก็พระราหูก็อยู่ที่ภพลาภะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับพระราหู ให้ออกฤทธิ์ ในช่วงนี้จังหวะนี้นี่วันที่ 29 แล้วอีกไม่กี่วันนะคะก็จะเป็นวันแห่งโชคลาภของหลายๆคน ก็ลองดูนะคะ และยังเล็งไปที่พระอังคารอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย กระตุ้นไปในเรื่องงานนะคะกระตุ้นไปในเรื่อง การเสี่ยงโชคด้วยเพราะภพปุตตะเป็นภพแห่งการเสี่ยงนะคะก็ลองดูนะคะแต่ในเมื่ออังคารเป็นพิทุบาทก็อย่าเสี่ยงมากละกันแต่ก็มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองนั่นเองนะคะ เรามาดูกันที่ดาวการเงินกันเลยนะคะดาวพระอาทิตย์นะคะในช่วงนี้อาทิตย์อยู่ที่ราศีธนูเป็นภพอริ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระดุมพระไปตกอริช่วงนี้อาจจะต้องใช้จ่ายมากนะคะดาวการเงินการทองอาจจะต้องใกล้สิ้นปีแล้วจ่ายหนี้จ่ายสินซื้อของขวัญนะคะซื้อของเข้าบ้านนะคะหรืออาจจะต้องจับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้นะคะรอวันที่16มกราคมนะคะเดี๋ยวดาวอาทิตย์ก็จะยกเข้าที่ภพปัตตนิออกจากเจ้าเรือนออกจากภพอริก็จะดีขึ้นการเงินการทองก็จะดีขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นดวงดาวนะคะของคนลัคนาราศีกรกฎ เหลืออีกหนึ่งดาวดาวพุธ ที่ต้องเตือนนะคะเพราะเมื่อสักครู่นี้ดาวศุกร์วันนี้ดาวศุกร์ถอยนะคะดาวพุธเองก็เช่นกันนะขณะนี้ดาวพุธเนี่ยโคจรอยู่ที่ภพปัตตนิราศีมังกรนะคะ ศุกร์พุธเสาร์นะคะโอ้เลขสวยนะคะเอาเราดูนะคะศุกร์กับพุธนะคะเรียกว่าเป็นคู่ธาตุน้ำพุธกับเสาร์เป็นคู่สมพลนะคะศุกร์กับเสาร์เป็นคู่เสี้ยนศัตรูนะคะเอาเราก็มาดูนะคะพระพุธอยู่ภพปัตตนิในช่วงนี้ท่านอาจจะมีการทำสัญญากับคู่ครองคู่ส่วนคู่ร่วมงานคู่ค้าคู่สัญญานะช่วงนี้นะคะทำได้นะคะ แต่ต้องระมัดระวังนะคะให้รีบหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วัน ดาวพุธจะโคจรถอยหลังในวันที่6มกราคมแล้วในเรื่องเอกสารสัญญานะคะการเจรจาต่างๆอาจจะเกิดปัญหาล่าช้าใครนัดมีนัดหมายสำคัญอาจจะโดนเลื่อนออกไป นะคะถอยหลังนะคะในวันที่6มกราคมแล้วก็ พักราศีมาที่ราศีธนูในวันที่12มกราคมนะคะ แล้วก็ดับด้วยเนื่องจากพระพุธก็โคจรไปร่วมกับพระอาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องการทำเอกสารสัญญานิติกรรมสัญญา ต่างๆควรเลื่อนออกไปก่อนนะคะให้ดวงดาวโคจรเดินดีในวันที่27มกราคมนี้นะคะซึ่งดาวพุธนะคะพักนะคะ1ครั้งใช้เวลา21วัน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดินหน้าในวันที่27มกราคมนะคะก็ท่านก็จะสามารถ ทำนิติกรรมสัญญาหรือตกลงนะคะทำอะไรที่ กับ การเซ็นสัญญาสำคัญหรือนัดหมายสำคัญกับคู่ครองคู่ส่วนผู้ร่วมงานได้ พระพุธเองเนี่ยมาจากเจ้าเรือนสหัชชะด้วย แล้วก็เจ้าเรือนวินาศเพราะฉะนั้นการติดต่ออาจจะเกิดปัญหา ในเรื่องอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆ ในเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตเครื่องมือสื่อสารก็ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็มาจากเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาจากทุกสถานภพด้วย ฉะนั้นเนี่ยดาวพระพุธมีปัญหาบางท่านอาจจะต้องไปทำเกี่ยวกับเรื่องทันตกรรม เกี่ยวกับเรื่องฟัน อาจจะมีปัญหาด้วย เพราะว่าพระพุธเนี่ยถอยอยู่ที่ราศีธนูเนี่ยเขาเรียกว่าตกอรินะคะอาจจะเสียเงินนะคะทำฟันก็ได้นะคะในช่วงนั้น นะคะรอวันที่ 27 มกราคมดาวพุธเดินหน้านะคะแล้วก็ปลอดภัยนะคะ อันนี้เป็นดวงชะตาของคนลัคนาราศีกรกฎซึ่งในปี 2565 นี้เฮงเฮงเฮงนะคะกับดาวพระพฤหัสบดีนะคะที่ได้เกณฑ์ที่ดีในภพสุภะนั่นเองค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะก็ขอขอบคุณสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะที่ ให้โอกาสได้มาพยากรณ์วันนี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ